สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจเล่นเป็นพี่นะคะ กลับมาพบกับนีน่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขออภัยด้วยที่เลื่อนมาครึ่งชั่วโมงนะคะ พอดีว่ากำลังไปเติม self-esteem หรือว่าความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ ผ่านการไปทำแกงลาวนะคะ แล้วก็ไปทำตกบกกีทานเองเนาะ ก็ทำให้เรารู้ รู้สึกว่าอืมเราภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วเราก็เติมเต็มตัวเองได้จบเองได้นะคะ กินเองอร่อยเองจบเองสบายมากเลยนะคะ วันนี้นะคะนีน่าก็ อืม จะมาพูดถึงเรื่องราวของมือใหม่หัดชมเนาะ เอ่อก่อนอื่นนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่กำลังดูอยู่หรือว่าดูย้อนหลังด้วยนะคะ ถ้าในขณะที่นีน่าพูดนะคะ แล้วมีใครเข้ามานีน่าขออนุญาตให้พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนีน่าจะตอบให้ในท้ายไลฟ์นะคะ สิ่งที่สงสัยสิ่งที่อยากรู้นีน่าก็จะตอบเท่าที่น่าจะทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กับหัวข้อมือใหม่หัดชมเนาะ อืม ใน เอ่อชีวิตของคนสมัยก่อนเนาะ เราก็อาจจะไม่ได้เคยชิน หรือว่าในสมัยที่ยุคของเราโตมาเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเคยชินกับการชื่นชมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกว่า เออ มันแปลกๆ มัน มัน มันกระดากปาก มันไม่ชินปาก มันไม่ชินคออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เนาะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ มันไม่ได้มีศิลปะนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร มันเพิ่งจะมาค่อยๆโด่งดังมากขึ้นในยุคหลังๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยในเมื่อโลกมันพัฒนาแล้วนะคะ ประเทศของเราเนี่ยก็พัฒนาไปเยอะแล้วนะคะ การที่เราจะสามารถ support ใครสักคนหนึ่ง หรือการที่เราจะสามารถแสดงการยอมรับด้วยคำชื่นชมเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ยได้รู้จักที่จะมองนะคะ ในมุมที่ดีโฟกัสกับเรื่องที่ดีๆ อารมณ์ของเราก็จะดี สุขภาพจิตของเราก็จะดี อากาศหรือว่าโลกของเราก็จะแจ่มใสนะคะ ในขณะที่คนที่เป็นผู้ถูกชมเนาะ เขาก็จะมีกำลังใจได้รู้สึกว่าได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็มีกำลังใจที่จะไปทำสิ่งดีๆต่อไปเนาะ อือฮึ แต่ทีนี้นะคะ การชื่นชมเนี่ยนีน่าเนี่ยก็ ศึกษาแล้วก็ฝึกฝนมาในในระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็เห็นทั้งคุณแล้วก็โทษของมันนะคะ นีน่ามองว่าการชื่นชมเนี่ยเปรียบเสมือนดาบสองคมได้เลยทีเดียวนะคะ ว่าเออถ้าเราใช้มันอย่างถูกต้อง ใช้มันอย่างระมัดระวังเนี่ย มันก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราใช้มันไม่ระมัดระวังนะคะ มันก็สามารถส่งผลเสียกับตัวเรา แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับผลเสียนั้นไปด้วยนะคะ อือฮึดังนั้นนะคะนีน่าก็เลยอยากจะมาพูดค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของการชม ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการในขั้นสุดท้ายนะคะนีน่าจะพูดถึงก่อนเลยว่าเออการที่เราชมเนี่ยอารมณ์ในขณะที่เราชมเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ การที่เราจะชมเนี่ยนีน่า list ออกมาสองอันก็คือว่า ถ้าเราชมไปด้วยความกลัวนะคะ การชมผสมกับความกลัวเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่าสมมุติว่าเราชมเพื่อที่จะให้กลัวว่าเขาจะไม่รัก กลัวว่าเขาจะไม่ยอมรับ หรือว่ากลัวว่าเขาจะโมโห กลัวว่าเขาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ เราก็เลยพยายามที่จะชมเขาเข้าไปเพื่อที่จะควบคุมอะไรบางอย่างนะคะ อันนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออเราแบบกดดันจะต้องทำอยู่ตลอดเหมือนมันไม่จบสิ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออสักพักเนี่ยก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากชมอีกสักเท่าไหร่นะคะ อันดับที่สองนะคะก็คือชมเพราะว่าอยากค่ะ ในขณะที่เรากำลังอยากสมมุติว่าอยากให้เขาดีขึ้นแบบนั้นแบบนี้ อยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ดังใจเนี่ยให้เราเช็คเสมอเลย อารมณ์มันจะเป็นความแบบหนักๆขุ่นๆมัวๆอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราชมไปในลักษณะนี้เนี่ยขั้นแรกเลยคือเราจะรู้สึกอึดอัดก่อนเลย ในขณะที่เรากำลังจะชมเนาะแล้วเมื่อเราชมไปแล้วนะคะ คนที่เป็นคนที่รับคำชมนั้นก็จะรู้สึกได้นะคะ รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ รู้สึกแบบเหมือนถูกบังคับ เหมือนถูกกดดัน เหมือนถูกใช้อำนาจมืดในการครอบงำชักใยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเรียกว่าโอ้ยทำแบบนี้มันจิตวิทยาแม่มดชัดๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งน่าก็ไม่อยากจะแนะนำให้ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคนที่เป็นผู้ทำเองก็จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่อยากชมเนาะดังนั้นนะคะ สิ่งที่น่าอยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะเชียร์เนี่ยความรู้สึกที่เราจะชื่นชมคนอื่นน่ะให้มันเป็นความรู้สึกที่เราเนี่ยชื่นชมตัวเองจนมันเต็มล้นแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกพร้อมแล้วนะคะ ที่จะชื่นชมคนอื่นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน เราพร้อมเราเช็คกับตัวเองแล้วว่าวันไหนเราพร้อมนะคะ แล้วเราถึงชื่นชมเนาะวันไหนที่เราไม่พร้อมเราสามารถที่จะเอออยู่นิ่งๆอยู่ในความแบบกลางๆหรือว่าเว้นระยะห่างออกมาได้เช่นกันนะคะ ก็เช็คตัวเองให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ให้ด้วยความเต็มล้นเนาะแล้วเขาจะได้รับประโยชน์ในจังหวะที่ถูกต้อง จะไม่ได้เป็นการสปอยเขา หรือว่าจะไม่ได้เป็นการบังคับหรือควบคุมเขาจนเกินไปนะคะ ขอดูบทแป๊บนะ ขอหายใจแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เมื่อกี้เห็นคนแบบแวะเข้ามา นีน่าขอทักทายสวัสดีนะคะ เดี๋ยวนีน่าจะพูดต่อเนาะ ตอนนี้ขอหายใจแป๊บหนึ่งแล้วก็จะแชร์ไลฟ์นี้นะคะ ไปที่เพจ ไปที่ Facebook ของตัวเองนิดนึง หายใจแป๊บ โอเค รอเพื่อนๆอีกสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้เลื่อนเวลาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเขาแบบว่ามีคนที่ตั้งใจอยากจะมา แต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่านีน่าเนี่ย แบบเลื่อนเวลาหรือเปล่านะคะ ขอหายใจแป๊บนึงเนาะ ยังรู้สึกว่าแบบตอนช่วงเวลาที่เป็นโควิดอะค่ะ นีน่ายังรู้สึกเลยว่าแบบเหมือนปอดมันยังหายใจกลับมาได้ไม่เต็มที่อะ ก็เลยรู้สึกว่ามันหายใจไม่ออกนิดนึง ดังนั้นเราก็จะขอพักแป๊บนึงนะคะ สวัสดีนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่ นีน่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันถึงจะแบบทำให้ตัวเองสามารถเห็นได้อะว่าใครใครเป็นคนดูอยู่ ถ้าใครรู้นะคะ ช่วย ช่วยแบบเขียนบอกนีน่านิดนึงนะ โอเค เรา เราขี้เกียจแชร์แล้ว <laughs> ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ น่าจะพูดต่อแล้วนะ จะพูดต่อแหละ จะพูดต่อแหละ โอเค เนาะ เมื่อกี้เราก็พูดถึงอารมณ์ในขณะที่เราชมไปแล้วนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ นีน่าอยากจะพูดถึง mindset เกี่ยวกับการชม ขอพูด mindset นิดเดียวนะคะ แล้วนีน่าจะพูดถึงวิธีการชมและว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ชมคนอื่นเป็นเนี่ย เราจะเริ่มฝึกกับตัวเองได้อย่างไร ที่เราจะสามารถชมให้ชมคนอื่นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ชมตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติได้ด้วยนะคะ อือฮึ โอเค เอ่อ mindset ที่เราจะต้องรู้เลยนะคะ ก็คือการชื่นชมหรือการที่เราแสดงการยอมรับให้กับคนอื่นนะคะ มันเป็นเหมือนกับโบนัสนะคะ มันไม่ใช่กิจวัตร มันไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องทำนะคะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำ ชมตลอดทุกๆครั้งที่เขาขอ เราสามารถเลือกได้ว่าครั้งไหนเราจะชื่นชม หรือเรื่องอะไรที่เราจะเลือกชม เรื่องอะไรที่เราจะไม่ชื่นชม เรื่องอะไรที่เราจะเพิกเฉย เราสามารถเลือกได้นะคะ เรามีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเลือกเลยนะคะ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเนาะ เราจะไม่เป็นทาส เราจะไม่ชม ไม่ให้อาวุธนี้มันกลายมาเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นเหยื่ออารมณ์ของใครนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือว่า เอ่อ ให้เรารู้นะคะว่า ตัวเขาเองเนี่ย แม้กระทั่งว่าเราจะไม่อยู่หรือว่าเราไม่ชมเนี่ย เขาก็มีศักยภาพที่เขาจะยอมรับหรือว่าชื่นชมตัวเองด้วยตัวของเขาเองนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เขาตลอดเนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะปล่อยให้เขารู้จักที่จะยอมรับชื่นชื่นชมตัวเองได้บ้างนะคะ เพราะว่า หนึ่งในวิธีการที่น่าศึกษามาเนาะนี่น่าก็ศึกษาทั้งตะวันตกแล้วก็ตะวันออกเลยนะคะแล้วก็ได้รู้ว่า ในในศาสตร์ตะวันตกเขาก็จะบอกให้เราชมเนาะแต่ว่าศาสตร์ตะวันออกเนี่ยเขาก็จะเตือนเอาไว้ด้วยว่าการที่เราเนี่ยชื่นชมบ่อยๆมันทำให้จิตจิตของเขาอะสมมติว่าจิตของคนคนนึงมันมีบ้านอยู่ใช่ไหมก็คืออยู่กับตัวใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราชื่นชมหนึ่งครั้งเนี่ย จิต ของคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็จะออกไปรับฟังคำชมบางทีเนาะถ้าเขาไม่ได้รู้ตัวทันว่าจิตเขาออกไปเขาจะไปอยู่กับคำชมเขาจะไปอยู่กับคำชมจนจิตมันอยู่ข้างนอกมันไม่สามารถกลับบ้านได้ บ้านนี้ก็เริ่มมีแบบฝุ่นมีใยแมงมุมเขลอะแล้วไม่ได้กลับมาบ้านเลยไม่ได้กลับมาทำความสะอาดหรือกลับมาชื่นชมตัวเองเลยนะคะ หรือว่าถ้าติมากๆเนี่ยก็เหมือนกันก็คือว่าจิตใจมันไปอยู่ข้างนอกมันไม่มีสมาธิอยู่กับตัวเองดังนั้นสิ่งที่สำคัญสูงไปกว่าการชมก็คือการที่ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสที่จะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็มีสมาธิอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะชื่นชมยอมรับตัวเองสร้างการยอมรับขึ้นมาจากตัวเองได้ด้วยนะคะอือฮึ เอ่อต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของ เอ่อ โอเค ก็คือว่าการที่เราจะชื่นชมใครสักคนหนึ่งนะคะให้เราสังเกตดีๆ ว่า ตัวเราในขณะนั้นน่ะเราชมด้วยความเต็มล้นหรือเปล่าเหมือนที่น่าได้กล่าวไปในช่วงแรก การที่เราจะชมอ่ะในครั้งนั้นเรากลัวว่าเราจะดูไม่ดีไหม ไม่เป็นที่รักไหมไม่เป็นที่ยอมรับไหมนะคะแล้วเราก็พยายามชมชมชมแบบนี้นะคะมันจะเหมือนเป็นการแบบดึงชีวิตจิตวิญญาณของเราออกมาที่จะไปไป please คนอื่นอ่ะอันเนี้ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเหนื่อยมากเลยนะคะมันจะไม่ work เลยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่าเราต้องการจะให้แล้วจบแต่ว่าเราทำเพราะว่าเราหวังแล้วก็ปรารถนาอะไรบางอย่างที่จะได้กลับมาแบบนี้ไม่ work นะคะ อืมให้เราสังเกตตัวเองเสมอเลย mindset อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญให้สังเกตอารมณ์แล้วก็เช็คตัวเองเสมอว่าเรากำลังต้องการความยอมรับความปลอดภัยความสงบอะไรเหล่านี้หรือเปล่านะคะเช็คดีๆนะคะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้น่าจะบอกเทคนิคแล้วนะคะ ก็คือว่า อย่างที่น่าได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือถ้าเราต้องการที่จะชื่นชมใครอย่างเป็นธรรมชาติเนาะ เราเนี่ยสามารถ ฝึกจากตัวเราก็คือธรรมชาติหรือว่า unit เอ่อหนึ่ง unit unit แรกกับตัวเราได้เลยนะคะ เราพอเราชมแล้วเรารู้สึกว่าจังหวะมันแปลกชมแล้วเรารู้สึกแปลกๆไม่ค่อยชินหรือรู้สึกว่าเฮ้ยเออคำนี้มันฟังดูแล้วมันแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะสามารถตรวจสอบการชื่นชมของเราได้ก่อนเลยว่าทักษะการชื่นชมที่มีเนี่ยมัน work หรือว่ามันไม่ work มันมันฟังแล้วมันเป็นยังไงมันฟังแล้วเรารู้สึกยังไงเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเช็คกับตัวเองได้ก่อนเราสามารถฝึกกับตัวเองได้ก่อนนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำจนชินจนเป็นธรรมชาติเราเนี่ยมันก็จะล้นออกไปแล้วก็สามารถไปชื่นชมคนอื่นได้นะคะ เอ่อน่ามีสามข้อนะคะ สำหรับ beginner เนาะที่จะฝึกชมนะคะอย่างแรกนะคะเอ่อถ้าเราจะให้เรามาพูดเอ่อชื่นชมว่าแบบ เก่งมากเยี่ยมมาก very good หรืออะไรอย่างนี้เลยเนี่ยบางทีคนที่ไม่เคยชมมาก่อนเลยเนี่ยจะรู้สึกแปลกมากเลยนะคะจะรู้สึกอึดอัดมากเลย นีน่าก็อยากแนะนำนะคะให้เริ่มจากคำว่าขอบคุณก่อนนะคะ ให้เราเริ่มจากความรู้สึกขอบคุณตัวเองแล้วก็นึกถึงเรื่องราวที่ตัวเองได้ทำมานะคะในวันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าในอดีตก็ได้นะคะให้ลองนึกดูซิขอบคุณตัวเองขอบคุณตัวเองไปเรื่อยๆนะคะชื่นชอบพฤติกรรมไหนชื่นชอบเรื่องราวไหนก็ระบุลงไปได้อย่างเช่นขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่ออกมาไลฟ์หน้ากล้องนะคะขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่ลองจัดไฟแบบใหม่นะคะขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่ ลองเอ่อมาทำอะไรเปลี่ยนเวลาบ้างนะคะในการไลฟ์อะไรแบบนี้นะคะเราสามารถขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้เลย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปสู่ข้อที่สองก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ appreciate small success ก็คือเราชื่นชมหรือว่ายอมรับหรือว่าขอบคุณกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเผลอที่จะชื่นชมเมื่อเราสำเร็จหรือว่าโอ้โหทำโปรเจกต์เสร็จหนึ่งเดือนหนึ่งปีโอ้โหหมดแรงก่อนเลยนะคะไม่ทันได้แบบ มีชีวิตในการแบบว่าเออไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะคะกว่าจะได้ชื่นชมกว่าจะได้ความสำเร็จเนี่ยในระหว่างทางนี้มันเคว้งคว้างว่างเปล่าจนบางทีมันหมดแรงเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราทำอะไรได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ให้เราชื่นชมได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะอย่างเช่น ถ้าสมมติใครเนี่ยกำลังแบบว่าทำไลฟ์อยู่หรือว่า ฝึกทำออนไลน์อะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถเออชื่นชมได้ว่าโอเคเราเป็นประโยชน์กับคนหนึ่งคนแล้วเนาะเราเป็นประโยชน์กับคนสองคนแล้วเนาะเออวันนี้มีคนได้ประโยชน์ประโยชน์กับเรามากขึ้นกี่คนกี่คนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะขอบคุณตัวเองที่วันนี้ยังมีลมหายใจตื่นเช้าขึ้นมา เอ่อหรือว่าจะขอบคุณตัวเองที่เราแบบ เอ่อ มีร่างกายครบสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าไม่มีก็ไม่ครบก็คิดว่าเออขอบคุณนะที่ทำให้เรามีชีวิตบนโลกทำให้เราได้สามารถเกิดมาพัฒนาตนเองเป็นคนที่ดีขึ้นได้ใช้ชีวิตอย่างเอ่อเลือกที่จะใช้ชีวิตได้อะไรแบบนี้นะคะก็สามารถขอบคุณเรื่องเล็กๆเหล่านี้ได้เนาะ อืม โอเคอันที่สามนะคะก็คือเรื่องของเอ่อการไปที่ความรู้สึกค่ะ เอิ่มจากที่น่า ได้ศึกษามานะคะ บางทีเนี่ยการที่คนที่เริ่มฝึกชมเนี่ยไปเริ่มฝึกที่ เออชื่นชมพฤติกรรมเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยากนิดนึงนะคะนีน่าก็เลยอยากชวนให้มาลองชื่นชมเริ่มจากความรู้สึกก่อนนะคะ อย่างเช่น ใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำเลยค่ะ ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ลองแบบหลับตาแล้วก็ลองนึกดูว่าเออรู้สึกอย่างไรบ้างในวันนี้นะคะ อย่างเช่นเออวันนี้รู้สึกปลื้มใจจังเลยนะคะ ที่มีผู้ชมหนึ่งท่านมาดูไลฟ์อะไรอย่างนี้นะคะ รู้สึกเอ่อ ประทับใจจังเลยที่ตนเองเนี่ยเปลี่ยนเวลามาไลฟ์นะคะ ใช้คำที่เป็นคำบอกความรู้สึกอะค่ะ เป็นตัวนำทางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะบอกว่าเออรู้สึก อิ่มจังเลยที่วันนี้ได้ทำอาหารแล้วก็เติมความภาคภูมิใจให้กับตนเอง อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทั้งสามข้อนี้การขอบคุณนะคะเอ่อ appreciate เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็การเริ่มชื่นชมจากความรู้สึกใช้ใช้คำรู้สึกเอ่อขอโทษค่ะ ใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำในการชื่นชมนะคะ ก็เป็นเทคนิคสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มชื่นชมนะคะ แล้วก็กำลังฝึกเนี่ยก็ เอาไปลองใช้เอาเอาไปลองแบบปรับใช้ดูก่อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเรียนลึกขึ้นนะคะ นีน่าก็สามารถแนะนำได้สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะคะ โอเคเนาะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอันนี้ได้แล้วเนาะทั้งสามข้อนี้เราก็จะสามารถชื่นชมคนอื่นได้อย่างอัตโนมัติ มันแค่เปลี่ยนประธานเองอะจากแบบฉันรู้สึกปลื้มใจจังเลยที่ฉันเอ่อ เอ่อช่วยฉันมีน้ำใจหยิบน้ำให้แม่ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราฝึกจนคล่องแล้วเราไปชมคนอื่นแล้วก็โอ้หนูพี่รู้สึกชื่นชมหนูมากเลยนะที่หนูแบบเอ่อมีน้ำใจช่วยคุณแม่หนูหยิบช่วยหยิบน้ำให้คุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยคือมันแค่เปลี่ยนประธานมันก็ได้แล้วนะคะดังนั้น เอ่อเราจะสามารถ เป็นคนที่ชื่นชมที่เก่งได้เนาะเริ่มจากการชื่นชมตัวเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เอาน้ำจิ้มไปลองชิมกันก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยชื่นชมเนาะก็วันนี้เอาไปลองกันแล้วก็ ขอลาไปแล้วสำหรับไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย